สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 กับดิฉันกุลทินีสุขสมธรรมค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน และประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ประกาศยกระดับความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ ระหว่างรัสเซียกับจีน ในพิธีลงนามมีเอกสารสำคัญหลายฉบับที่ถูกประกาศออกมา เช่นแถลงการร่วมว่าด้วยการส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนอย่างครอบคลุม ความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ในยุคใหม่ และแถลงการร่วมว่าด้วยเสถียรภาพเชิงยุทธศาสตร์ และบันทึกความเข้าใจในการต่อสู้กับโรคติดต่อนอกจากนี้ยังมีข้อตกลงด้านการส่งเสริมการลงทุน บันทึกความร่วมมือด้านอวกาศระหว่าง Roscosmos กับจีน การพัฒนาสถานีพลังงานบนดวงจันทร์ และบันทึกความร่วมมือด้านสื่อระหว่าง RT กับบรรษัทสื่อแห่งชาติจีนค่ะ ประธานาธิบดีปูตินกล่าวว่าการเจรจาเป็นไปอย่างอบอุ่นเป็นมิตรและมีเนื้อหาสาระ โดยชี้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับจีนพึ่งพาตนเองได้และไม่ขึ้นกับกระแสโลกปูตินเน้นถึงการบูรณาการระหว่างสหภาพเศรษฐกิจยูเรเชียกับ1แถบ1เส้นทางหรือ BRI พร้อมรายงานว่าขณะนี้กว่า 90% ของธุรกรรมการค้าระหว่างรัสเซียกับจีนดำเนินการด้วยสกุลเงินรูเบิลและหยวนแล้วค่ะ บริษัทแก๊สพรอมของรัสเซียยังคงส่งก๊าซให้จีนเกินกว่าพันธะตามสัญญา ขณะที่บริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนในอุตสาหกรรมรถยนต์และเครื่องใช้ไฟฟ้ากำลังเร่งขยายฐานในรัสเซีย นอกจากนี้ยังมีความคืบหน้าในการเดินเรือเชิงพาณิชย์ตามเส้นทางทะเลเหนือ ซึ่งเป็นไปตามหนึ่งในเป้าหมายยุทธศาสตร์ร่วมค่ะด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวว่านี่คือความร่วมมือที่เชื่อถือได้และเรียกร้องให้จีนและรัสเซียประสานงานกันอย่างใกล้ชิดผ่านเวทีต่างๆเช่นสหประชาชาติ SCO BRICS เพื่อส่งเสริมระบบพหุภาคีนิยมและรักษาเสถียรภาพในโลกที่เต็มไปด้วยความปั่นป่วนค่ะผู้นำจีนระบุว่าแม้โลกกำลังเผชิญความไม่แน่นอนแต่จีนกับรัสเซียจะยังเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ดีตลอดไปและจะนำพลังงานเชิงบวกกลับคืนสู่เวทีโลกในแถลงการร่วมทั้งสองประเทศย้ำถึงความเสียสละของประชาชนโซเวียตและจีนในสงครามโลกครั้งที่2ประกาศต่อต้านการบิดเบือนประวัติศาสตร์ลัทธินาซีใหม่และนโยบายการปิดล้อมคู่ของวอชิงตันรัสเซียและจีนยังแสดงจุดยืนร่วมกันว่ารัฐที่มีอาวุธนิวเคลียร์ควรละทิ้งแนวคิดแบบสงครามเย็นและหันมาใช้การเจรจาเพื่อแก้ไขความขัดแย้งรวมถึงวิกฤตยูเครนที่ต้องแก้ที่ต้นเหตุและยึดหลักขององค์การสหประชาชาติ พันธมิตรมอสโกกับปักกิ่งกำลังเร่ง ขยายความแข็งแกร่งขึ้นอีกขั้นนะคะ ภายใต้เงื่อนไขของโลกที่ขั้วอำนาจกำลังปรับตัวค่ะ ต่อไปค่ะ เงินดอลลาร์สหรัฐอาจเผชิญการเทขายครั้งใหญ่ มูลค่าสูงถึง 2.5 ล้านล้านดอลลาร์จากประเทศในเอเชีย เป็นการวิเคราะห์ล่าสุดจากสตีเฟนเจนและโจแอนนาเฟย์จากบริษัทการเงินระดับโลก Eurizon SLJ Capital ทั้งคู่ระบุว่าผู้ส่งออกและนักลงทุนในเอเชียได้สะสมเงินดอลลาร์ไว้จำนวนมหาศาลในช่วงปลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะจากการเกินดุลการค้าระหว่างประเทศในเอเชียกับสหรัฐ ขณะเดียวกันความตึงเครียดจากสงครามการค้าภายใต้การนำของสหรัฐกำลังผลักดันให้หลายประเทศเริ่มถอนตัวจากการถือครองดอลลาร์และหันไปป้องกันความเสี่ยงหรือส่งเงินกลับประเทศค่ะ เจนคาดการณ์ว่าเม็ดเงินสะสมกว่า 2.5 ล้านล้านดอลลาร์อาจเป็นแรงกดดันอย่างรุนแรงต่อค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเมื่อเทียบกับเงินสกุลเอเชียโดยเฉพาะในประเทศที่มีบัญชีเดินสะพัดเกินดุลอย่างจีนไต้หวันมาเลเซียและเวียดนาม ดัชนีดอลลาร์ของบลูมเบิร์กลดลงแล้วกว่า 8% จากจุดสูงสุดในเดือนกุมภาพันธ์และเงินสกุลเอเชียแทบทั้งหมดแข็งค่าขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมาสะท้อนแรงกดดันต่อความเป็นสกุลเงินสำรองของโลกของดอลลาร์อย่างชัดเจน เงินดอลลาร์ไต้หวันที่แข็งค่าขึ้นผิดปกติในวันจันทร์ยิ่งเพิ่มกระแสคาดการณ์ว่ารัฐบาลในเอเชียอาจเตรียมปล่อยให้ค่าเงินแข็งขึ้นเพื่อใช้เป็นกลยุทธ์ต่อรองในข้อตกลงการค้ากับสหรัฐ เจนซึ่งเป็นเจ้าของทฤษฎีรอยยิ้มแห่งเงินดอลลาร์ยังเคยระบุว่าเม็ดเงินกว่า1ล้านล้านดอลลาร์อาจไหลกลับเข้าสู่จีนหากบริษัทจีนทยอยขายสินทรัพย์ในรูปดอลลาร์ในช่วงที่ธนาคารกลางสหรัฐเดินหน้าลดดอกเบี้ย เขาทิ้งท้ายว่ามีความไม่สมดุลเชิงโครงสร้างในระบบการเงินโลกที่ทำให้เงินดอลลาร์อยู่ในสถานะที่เปราะบางอย่างยิ่งและมาต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะแผนใหม่ของอิสราเอลในฉนวนกาซากำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจเป็นเส้นทางสู่การล้างเผ่าพันธุ์ ผู้เชี่ยวชาญและองค์กรสิทธิมนุษยชนเตือนว่าแผนที่รัฐบาลอิสราเอลเพิ่งอนุมัติซึ่งอ้างว่าเพื่อปราบปรามฮามาสและช่วยเหลือตัวประกันอาจกลายเป็นเครื่องมือเร่งขับไล่และแบ่งแยกชาวปาเลสไตน์ออกจากฉนวนกาซาอย่างเป็นระบบ ในแผนดังกล่าวอิสราเอลจะอพยพประชาชนจากพื้นที่ทางเหนือของกาซาที่ขาดแคลนอาหารไปยังค่ายพักพิง6แห่งโดยแต่ละครอบครัวต้องส่งสมาชิกคนหนึ่งไปรับอาหารจากศูนย์กระจายสัปดาห์ละครั้งศูนย์เหล่านี้เปรียบเสมือนว่าเป็นค่ายกักกันโดยองค์กร Norwegian Refugee Council อิสราเอลยังระบุว่าจะใช้ระบบจดจำใบหน้าในการแจกจ่ายอาหารเพื่อป้องกันไม่ให้ความช่วยเหลือตกไปถึงฮามาสแต่กลับนิยามชายหนุ่มจำนวนมากว่าเป็นนักรบ รัฐบาลอิสราเอลยังเตรียมจ้างบริษัทรักษาความปลอดภัยเอกชนจากสหรัฐ ซึ่งมีผู้บริหารเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ CIA และทหารหน่วยรบพิเศษ เพื่อควบคุมพื้นที่ค่ายเหล่านี้แทนทหารอิสราเอลโดยตรง นักวิเคราะห์เตือนว่าอิสราเอลอาจใช้วิธีนี้เพื่อเลี่ยงความรับผิดชอบด้านสิทธิมนุษยชนค่ะ ผู้คนในกาซาระบุว่าพวกเขากำลังอดอยากและสิ้นหวัง ขณะที่รัฐบาลอิสราเอลยังคงปิดล้อมความช่วยเหลือทุกชนิดมากกว่า 2 เดือน เสียงจากชาวบ้านสะท้อนความสิ้นหวังว่าเรากำลังจะตายอยู่แล้วทุกวัน และเราถูกทิ้งให้ลอยเคว้ง โดยไม่มีแม้แต่อาวุธจะป้องกันตัวเอง นักวิชาการด้านกฎหมายระหว่างประเทศชี้ว่าแผนดังกล่าวเข้าข่ายการตั้งเงื่อนไขชีวิตที่อาจนำไปสู่การทำลายล้างประชากรอย่างถาวร ซึ่งตรงกับนิยามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในกฎหมายระหว่างประเทศ สหประชาชาติระบุว่าแผนนี้ขัดต่อหลักมนุษยธรรมขั้นพื้นฐาน โฆษกของเลขาธิการ UN กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่ากาซาจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลปาเลสไตน์ในอนาคต และเตือนว่าหากชาติตะวันตกไม่กล้าลงโทษอิสราเอล ความทุกข์ของประชาชนในกาซาจะยิ่งเลวร้ายลง และมาต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะ ตลาดทองคำทั่วโลกกำลังร้อนแรงในฝั่งเอเชีย ขณะที่ฝั่งตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐกลับเทขาย ความต่างนี้สะท้อนทัศนคติที่แตกต่างกันในการป้องกันความเสี่ยงค่ะ ตามรายงานของสภาทองคำโลก ความต้องการทองคำทั่วโลกในไตรมาสแรกปี 2025 อยู่ที่ 1,226 ตัน เพิ่มขึ้นเพียง 1% จากปีก่อนหน้า แต่ในแง่มูลค่าพุ่งขึ้นสูงถึง 40% แตะระดับ 111 พันล้านดอลลาร์ จากราคาทองคำที่สูงขึ้น และแรงซื้อจากธนาคารกลางและกองทุน ETF จีนและอินเดียขึ้นแท่นผู้นำจีนซื้อทองคำแท่งและเหรียญรวมกว่า 126.7 ตัน เพิ่มขึ้น 47% จากไตรมาสก่อน คิดเป็นมากกว่า 1 ใน 3 ของการลงทุนทองคำรายย่อยทั่วโลก อินเดียตามมาเป็นอันดับ 2 ค่ะ โดยซื้อเพิ่มติดต่อกันเป็นไตรมาสที่ 7 ประเทศอื่นในเอเชียก็เร่งสะสมทองคำเช่นกันค่ะ ไทยเพิ่มขึ้น 25% เกาหลีใต้ 36% สิงคโปร์และอินโดนีเซีย 35% และมาเลเซีย 34% ธนาคารกลางทั่วโลกยังคงซื้อทองคำต่อเนื่อง แม้ลดลงจากปีก่อนเล็กน้อย โดยซื้อรวม 244 ตัน โปแลนด์ซื้อสูงสุด 49 ตัน ตามด้วยจีน ตุรกี และอินเดีย และน่าสนใจว่ามีเพียง 22% ที่ถูกรายงานต่อ IMF สะท้อนการซื้อแบบไม่เปิดเผยที่ยังมีอยู่อย่างแพร่หลายค่ะ ความต้องการ ETF พุ่งทะยานโดยเฉพาะในเอเชียและแคนาดาการไหลเข้ากองทุน ETF รวมสูงถึง 21,000 ล้านดอลลาร์ ถือเป็นไตรมาสที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ ในทางตรงกันข้ามสหรัฐกลับขายทองคำอย่างหนัก ความต้องการแท่งทองคำในอเมริกาลดลงเหลือเพียง 19.3 ตัน ต่ำสุดในรอบ 5 ปี ไมค์ มาฮาเรนักวิเคราะห์จากรายการ Money Metals ระบุว่าทัศนคติทางการเมืองมีส่วนสำคัญ โดยผู้ลงทุนมักลดความระมัดระวังลงเมื่อมีรัฐบาลจากพรรครีพับลิกันค่ะ อย่างไรก็ตาม มาฮาเรเตือนว่าภาวะเงินเฟ้อคือนโยบายทางการเงินไม่ใช่อุบัติเหตุ และทองคำยังคงเป็นเครื่องมือเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่แท้จริงในระยะยาวค่ะ และมาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐประกาศกรอบความตกลงการค้าใหม่กับสหราชอาณาจักรค่ะ โดยเขายกให้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่อาจกลายเป็นต้นแบบของข้อตกลงกับประเทศอื่นในอนาคตนะคะ ข้อตกลงนี้ช่วยลดภาษีนำเข้าสำหรับสินค้าสหรัฐ และเปิดตลาดภาคเกษตร ยานยนต์และอุตสาหกรรม แต่ยังคงกำหนดภาษีขั้นพื้นฐานที่ระดับ 10% ค่ะ ทรัมป์กล่าวว่านี่คือโอกาสในการขยายการส่งออกของสหรัฐ โดยเฉพาะสินค้าเกษตรอย่างเนื้อวัวและเอทานอล และย้ำว่าข้อตกลงนี้จะช่วยสร้างงานและส่งเสริมความมั่นใจให้นักลงทุน ภายใต้ข้อตกลงรถยนต์จากอังกฤษ 100,000 คันจะถูกนำเข้าสู่ตลาดสหรัฐด้วยภาษี 10% จากเดิมที่ต้องจ่ายสูงถึง 27.5% ขณะที่เครื่องยนต์จากโรลส์รอยซ์และการซื้อเครื่องบินจากโบอิ้งมูลค่ากว่า 10,000 ล้านดอลลาร์เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายความร่วมมือเชิงอุตสาหกรรมค่ะ แต่ประเด็นภาษีดิจิทัลเหล็กและอลูมิเนียมก็ยังเป็นข้อถกเถียง โดยสหรัฐและอังกฤษมีจุดยืนที่ต่างกัน และยังคงต้องเจรจาเพิ่มเติมในสัปดาห์ถัดไปตลาดการเงินตอบรับเชิงบวกค่ะ ดัชนี S&P 500 ขยับขึ้น 1.5% หลังข่าวการประกาศ ทรัมป์ชี้ว่าหากรัฐสภาสหรัฐผ่านกฎหมายขยายการลดหย่อนภาษี ตลาดหุ้นอาจพุ่งขึ้นต่ออีกระลอก นายกรัฐมนตรีคีร์ สตาร์เมอร์ของอังกฤษ กล่าวว่าข้อตกลงนี้จะช่วยกระตุ้นการค้าและปกป้องตำแหน่งงาน แม้จะยังห่างไกลจากข้อตกลงการค้าครอบคลุมแบบที่อังกฤษเคยคาดหวังหลังจาก Brexit ขณะที่นักวิเคราะห์บางรายเตือนว่าลักษณะการเจรจาของรัฐบาลทรัมป์ที่คาดเดาได้ยากอาจสร้างความไม่แน่นอนต่อพันธมิตรในระยะยาว โดยเฉพาะประเทศที่อยู่ระหว่างการเจรจา เช่นญี่ปุ่นอินเดียและเกาหลีใต้ นี่อาจเป็นก้าวใหม่ของความร่วมมือสหรัฐอังกฤษ หรืออาจเป็นเพียงบททดสอบในสนามการทูตยุคทรัมป์อีกครั้งก็ได้ค่ะและทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวัน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ดิฉันกุลทินีสุขสมธรรมรายงานค่ะ